เอาแล้ว เอาแล้ว ดูเด็ก เด็กกำลังดื้อเลย ดูนะ เดี๋ยวดูให้ดีนะ
เปิดเสียงโทรทัศน์ที่เปิดเสียง
ของเขาแน่ปะเล่า ขอโทษนะครับ ชาติที่แล้วเป็นทหารเก่าครับ รักชาติครับ เมื่อกี้กรีดกรีดอยู่ อันนี้จริงๆไม่สนับสนุนให้ลูกดูทีวีนะคะ แต่ว่าเด็กแบบ ชอบเพลงชาติมาก อนุญาตแค่อย่างเดียวพอ นิ่งไหมอ่ะ สุดยอดอ่ะ รู้ด้วยเพลงชาติจบ
จบเลย
เพลงชาติจบแล้วก็ดื้อต่อ